กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะแหมเมื่อกี้นี้
ทำไมมันสั้นจังอะ
ฮะเวลาจะหมดแล้วคุณ
เลเวล2แล้วมันสั้นจัง
<laughs> ก็เลเวล1ปล่อยให้เยอะแล้ว
ล่ะ
เดี๋ยวเลเวล 3 ใช่มีเลเวล3อีกนะรออยู่
เดี๋ยวไปเร็วเดี๋ยวไปเร็วหน่อย ไปเร็วหน่อย
ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะกับ ค่ายหรูบ้าง
เอาหรูที่สุดก่อนนะครับหรูที่หรูและแพงที่สุดในงานนะครับ
หรูที่สุดอ่ะเบนซ์กับวอลโว่อันไหนดี
เดี๋ยวครับอันนั้นยังรองลงมานั่นหรูธรรมดาครับเอาอัครยานยนต์ก่อนครับ
อ๋อจริงเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อโรลส์รอย
อีกทีสิอีกทีสิ
อะไร โรลส์รอย
โรลส์รอยนะครับก็จะเป็นขาประจำของงาน Motor Show Motor Expo นะครับ
ค่ะ
แล้วรถเขาเนี่ยก็มาทีไรก็แพงที่สุดในงานตลอดอย่างคันน้ำเงินน้ำเงินนี้คือเป็นตัว Phantom นะครับ
อืม
Phantom ตัวใหญ่ถ้าฐานล้อยาวนี่ก็40กว่าล้าน ถ้าฐานล้อปกติก็
ค่ะ
สัก39ล้านนะครับพวกนี้วางเครื่องยนต์ V12 สูบ ครับ
ฉันชอบ
นี่เนี่ย Phantom เห็นไหม
พริตตี้โรลส์รอยอะคุณ
โอ้ยคุณเขาเอานาตาลีเกลโบวามาด้วยนะน้องฟ้าน้องฟ้า แต่ไม่รู้เราไปถ่ายทันป่ะไม่รู้นะครับส่วนอีกคันหนึ่งเป็นคันขาวๆนะครับข้างๆเนี่ย
เออเห็นปะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นเป็น Ghost นะฮะเป็น Ghost
คือรุ่นนี้เดี๋ยวภาพมา
ที่ตกแต่งพิเศษมี35คันในโลก
ค่ะ
คันนี้เขาชื่อว่า Art Deco
อืม
ครับมี35คันในโลก
ค่ะ
ก็ คันนี้บอกครับ 27.9 ล้าน
อืม
27.9 ล้านเนื่องจากเป็น Ghost ที่เป็นรุ่นฐานล้อปกตินะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นฐานล้อยาวก็น่าจะแพงกว่านี้ ใครเดิน ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ก็อย่าลืมแวะเวียนไปที่บูธโรลส์รอยแล้วกันนะครับไปดูรถแพงๆหน่อย แต่เขาจะกั้นนะเขาไม่ให้เข้า
ค่ะ
ก็ได้เห็น
ได้ดูรอบๆดูไกลๆนิดนึง
รอบๆไอ้ไกลๆไปแล้วนะครับมาที่จับต้องได้เอื้อมถึงได้บ้างนะครับ
ค่ะ บ้างนะ
กับรถ หรูนะครับที่ขายดิบขายดีที่สุดในเมืองไทย
Mercedes-Benz
E-Class นี่นะครับถือเป็น รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะครับ
ค่ะ
C-Class ขายสู้ไม่ได้ S-Class นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
E ขายดีกว่า
E ขายดีกว่าแน่นอน คันนี้นะครับเปิดตัวรุ่น Facelift หรือ Minor Change นะครับ
ค่ะ
หน้าตาหล่อมากเลยคุณตัวจริงนี่สวย
อ๋อดิฉันนึกว่าในแบบที่เดินออกมา
โอ้โหถ้าผมชมไปคนนี้ผมก็คงไม่ไหวแล้วนะ
หน้าตาหล่อมาก
โอ้ล้ำมาก
ล่ำเชียวอ่ะ
มีหลากหลายรุ่นนะครับแต่ว่าเด่นเน้นขายเนี่ยก็ต้องเป็น
ค่ะ E ตัวไหน
E-Class Facelift
Facelift
หล่อสวยเลยทีเดียว
ตัวไหนอะคุณ
เนี่ยดำๆที่จอดอยู่เนี่ยแล้วก็ไอ้ขาวๆที่จอดอยู่ข้างบนก็ใช่
รอภาพอยู่ อ๋อ อ๋อ
มาพร้อมรุ่นเครื่องยนต์ปกตินะครับเครื่องยนต์เบนซินปกตินะครับ
ค่ะ
E 200นะครับ E 200เนี่ย เป็น4สูบนะครับขายอยู่ 3,490,000 บาท ก็ถือว่ากดราคาลงมาได้น่าสนใจ
อืม
รวมถึงรุ่นไฮไลท์นะครับก็คือไฮบริดดีเซล
ค่ะ
ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับกับไฮบริด นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานคู่กับเครื่องยนต์ดีเซล ราคาขายแค่ 3,099,000 บาท ขออภัยครับพูดผิดครับ 3,990,000 บาท
อืม
คันนี้รู้สึกจะ CLS นะครับ CLS นี่เก่าแล้วมีกันนี่
ค่ะ
E-Class และไอ้คันไกลๆลิบๆคุณเห็นไหม
ค่ะ
คอนเซปต์สไตล์คูเป้
อืม
คันนี้ก็จะเป็น CLA ที่เตรียม
CLA ที่คุณบอกไว้
ใช่ที่เตรียมจะทำตลาดครึ่งปีหลัง
คือตัวนี้ใช่ไหมคุณ
ใช่ครับเพื่อนผมนี่สนใจมากเลยผมบอก
อุ้ยสวยสวยสวย
เขาจะซื้อเบนซ์ผมบอกให้รอก่อน
ให้รอ CLA
เดี๋ยวรอดูตัวนี้ออกมาก่อน แล้วเขาบอกพอเขาเห็นตัวจริงเมื่อวานเขาเดินเข้ามาโอ้สวยมากรอเลยรอ
อืม สิ้นปี
เป็นปีเดี๋ยวไปดูไปฟังนะครับ
ค่ะ
รายละเอียดของ E-Class
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวของบูธของ Mercedes-Benz นะครับกับพี่ต้อมคมกฤษนงสวัสดิ์ครับ
ตัว อ่า E 200 ค่ะ
พี่ต้อมครับช่วยพูดถึง E-Class ใหม่ที่จอดอยู่ข้างหลังเราหน่อยนะครับ
ครับ ก็ต้องให้เข้าคอนเซปต์งานก่อน คอนเซปต์งานคือเขาต้องการให้เป็น Street of Fashion พอเป็น Street of Fashion ปั๊บ สิ่งที่มองเห็นซะส่วนใหญ่เนี่ยในบูธของ Mercedes-Benz เนี่ยจะออกเป็นสีฟ้าๆโอเค
ครับ
ในขณะเดียวกันมันมีดำกับขาวปนกันก็คือตัว performance ของเราเวลาเรามีตัวโชว์ปั๊บเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแฟชั่น
ครับ
สีดำกับสีขาวเป็นโทนหลัก ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็บ่งบอกถึงเทคโนโลยีเข้าไปด้วยกัน แฟชั่น เทคโนโลยี ความสวยงามดีไซน์ มันก็เลยออกมาเป็น E-Class รุ่นใหม่ที่ได้เห็นอยู่ด้านหลังเรา
แหมคอนเซ็ปต์น่าสนใจทีเดียว
ครับผม
ตัวรถเนี่ยครับพี่
ครับ
เราตอนนี้นำเข้ามา
ฮะ
มีกี่ line มีกี่
ครับ
line up แบ่งเป็นกี่รุ่นครับ
ครับ E-Class E ใหม่นะฮะ
ครับ
The New E-Class นะครับ เรามีทั้งหมดเนี่ย3รุ่นด้วยกัน เรามีรุ่น E 200 ซึ่งเป็นเครื่องเบนซิน แล้วก็ E 300 BlueTEC Hybrid 2 รุ่น
ครับ
นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นกับตัวรุ่นท็อปนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,490,000 บาท
3,490,000 เท่านั้นเอง
90,000บาทราคาเริ่มต้นฮะจนไปถึงราคา 4,490,000 บาท
นี่ตัวไฮบริดดีเซลด้วย
นั่นคือตัวเต็ม ใช่ ตัว Hybrid Diesel
พี่ต้อมเจาะจงไปตรงที่ตัวไฮบริดดีเซลนี่หน่อยความน่าสนใจของครับ
ครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่า มันไม่ใช่เฉพาะที่ว่าเป็นเทคโนโลยีอย่างเดียว เรากำลังคุยที่ว่าค่าไอเสียหรือ CO2 ที่ออกมาเนี่ย ค่าไอเสียส่วนใหญ่เนี่ยตามมาตรฐานเกณฑ์เขาอยู่ไม่ให้เกิน 150 ซึ่งตัวนี้ออกมาอยู่ที่
ครับ
107 ซึ่งต่ำมาก
107 กรัมต่อกิโลเมตร
107 กรัมต่อกิโลเมตร ใช่เพราะค่อนข้างต่ำมากในแง่ของมลภาวะนะครับ ออกมาต่ำมาก ในขณะเดียวกันเนี่ย เทคโนโลยีมันมาด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยพอเราคุยกันถึงไฮบริดเราจะคุยกันไฮบริดบนเครื่องยนต์เบนซิน
ทุกค่ายมาแนวนี้หมด
โอเค ทุกค่ายจะมาแนวนี้หมด Mercedes-Benz E-Class รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเลย ที่มา ดีเซลไฮบริด
อืม
ก็คือใช้ชื่อมันก็คือ BlueTEC Hybrid นะครับ BlueTEC Hybrid พอเป็นดีเซลแล้วเนี่ยคนนึกถึงโอเคดีเซลประหยัดน้ำมัน
ครับ
ดีเซลเป็นอะไรที่ให้แรงบิดสูง พอดีเซลบวกกับไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันเลยทำให้แรงบิดเนี่ยจากปกติอยู่ 400 กว่า 500 ขึ้นมาเป็น 700 แรงบิดจะสูงมากนิวตันเมตร
700 นิวตันเมตร อืม
สูงมากนะครับ พอพูดอย่างนี้ปั๊บเอ๊ะแล้วมันจะกินน้ำมันไหม
นั่นน่ะสิ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรามักจะมองตรงที่ว่า เฮ้ยรถประหยัดน้ำมันจะต้องเป็นรถเล็กเสมอไป
ครับ
ซึ่งไม่ใช่รถเล็กเสมอไปทั่วไปนะตอนนี้เรามองที่ว่าโอเคถ้ารถอีโคคาร์ ประหยัดน้ำมันก็อยู่ประมาณสัก 20 กิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
E-Class รุ่นใหม่ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตร
24 กิโลเมตรต่อลิตร
24 กิโลเมตรต่อลิตร
ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล
ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลบวก
กับมอเตอร์ไฟฟ้า
ไฮบริดใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับนั่นคือเทคโนโลยีใหม่
ระบบไฮบริดเรานี่นะ แหม่ น่าสนใจ ครับ
ครับ
นอกจาก E-Class แล้วเห็นยังมี concept car มาโชว์ด้วยครับ
ฮะ เรามี concept car อีกรุ่นหนึ่งอยู่ด้านหลัง concept car ตัวนี้จะเรียกว่า Concept Style Coupe
ครับ
นะฮะ Concept Style Coupe เนี่ยดูเนี่ยมันจะเหมือนรถคูเป้
อืม
แต่จริงๆ มันคือรถ 4 ประตู มันจะเป็น Baby Sport
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรานึกย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วเราจะเห็นรถ Mercedes-Benz รุ่นล่าสุดที่เปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือรุ่น A-Class
ครับ
A-Class เนี่ยบ่งบอกถึง generation ใหม่ บ่งบอกถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ กระจังหน้าเป็น Diamond Grille อะไรเนี่ยจะบ่งบอก character ของคนรุ่นใหม่
ครับ
ไม่ใช่โอเค ถ้าเป็น E-Class โอ้ยคุณแม่ใช้คุณพ่อใช้ S-Class ก็ต้องเป็นผู้บริหารระดับสูงนั่ง ในขณะเดียวกันกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็เจาะลงไปด้วย
ครับ
เราก็เลยนำเสนอตัว Mercedes-Benz รุ่น A-Class ออกมา พอมาปีนี้ Concept Car เราก็เลยเอาตัว Concept Style Coupe นะครับซึ่งเป็น
อืม
รถเล็ก
ครับ
Compact Car เหมือนกัน แต่เป็นรุ่น 4 ประตู เป็นรุ่นซีดาน โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ของอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่มคนที่แบบประสบความสำเร็จในวัยยังน้อยอยู่ ชอบความหรูหรา ชอบดีไซน์ นั่นคือสิ่งที่เราเข้ามานำเสนอในงาน
เดี๋ยวก็จะพัฒนาต่อยอดมาเป็นอีกรุ่นใหม่
ใช่ ใช่ครับ
ที่ต้องคอยติดตามดูกัน
เร็วๆนี้
นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหอ่ะ
กับตัวที่ว่าคือ CLA นั่นแหละครับ
ค่ะ
หลายคนรออยู่
อืม
ด้วยสวยนะด้วยรูปลักษณ์เห็นเป็นคุปนั่นแหละครับถอดแบบมาอย่างนั้นเลย
สวย อืมสวยสวยสวย
นะครับราคาก็น่าจะคบหาได้อยู่2.5 ล้านอะไรแถวๆนี้ครับ
ค่ะ อืม
ช่วงไม่เกินไตรมาส 3นะครับน่าจะได้เห็นคันจริงพร้อมขายกับหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ
อืม ค่ะ
มาที่รถหรูอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็เขาก็มี
วันโว ค่ะ
product ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Volvo V40 ใหม่
อืม
น่าสนใจยังไงเขาเป็น Premium Hatchback
ค่ะ
นะ Volvo เป็นเปิดตัวเล็กขึ้นมาอีกตัวหนึ่งปกติเห็นนึกถึง Volvo เราก็นึกถึงตัวใหญ่ๆแต่คราวนี้เป็น
ใช่
Premium Hatchback เล็กๆ น่ารักสปอร์ตสปอร์ต สวยนะคุณ
สวยแล้วก็ ความเป็นวันโวอ่ะเขาก็จะมีรูปลักษณ์ของเขา
ขนาดกำลัง นะครับ สวยนะแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ยสวยไปกว่านั้นก็คือราคาครับ
ค่ะ อืม
ตัวเริ่มต้นเนี่ย1,680,000 บาทเท่านั้นเอง
อืม
เริ่มต้นนี่ 1 ล้าน
วันโวเริ่มที่ 1.68 ล้าน
ใช่ 1,680,000 บาทเท่านั้นเองจุดเด่นเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปฟังจาก
ค่ะ ค่ะ
คุณตุ้มนะครับฉันธนาผู้บริหารใหญ่ของ
ค่ะ
Volvo Car ประเทศไทยครับ
วันโว ค่ะ
พี่ตุ้มครับช่วยพูดถึงพระเอก ซึ่งเป็นน้องใหม่ของเราคันข้างหลังนี่เลยครับ Volvo V40 ครับ
ก็ Volvo V40 เป็นรถล่าสุดนะคะที่เรานำมาเปิดตัวที่นี่
ครับ
จุดเด่นของเขาเองเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของคอนเซ็ปต์ในการออกแบบของเรานะคะที่เรียกว่า Design Around You ก็คือวิธีการออกแบบของเราเนี่ยเราพยายามที่จะให้ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ดูว่าในรถเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง
ครับ
ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะอันนี้ก็เป็นตัวในเรื่องของการออกแบบ
ภายใน
ภายใน
ตอบสนองผู้ขับขี่ผู้ใช้ตามสไตล์
ใช่ค่ะนั่ง
Scandinavian design
แน่นอนเลยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เด่นมากๆนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ใส่เข้ามาในนี้เนี่ยมีทั้งในเรื่องของ City Safety รถหยุดเองได้นะคะในเวลาที่ความเร็วต่ำถ้าเกิดเขาประเมินว่าเราไม่หยุดเขาก็จะหยุดให้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ให้สบายคือจริงๆจาก0ถึง200
ครับ
กว่าๆเนี่ยเราดูแลหมด
ครับ
นะคะเช่นเขาก็จะมี Bliss นะคะ Bliss เนี่ยก็คือตัวที่จะช่วยมองเวลาที่เราจะแซง
ครับ
นะ
Blind Spot System
ใช่ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้เราจะมองระยะยังไม่กว้างมากเดี๋ยวนี้มองเลยไป70
ครับ
เมตรเลยมีรถมาเร็วๆเนี่ยเขาเตือนเลย
อ๋อเขาวัดได้ไกลกว่าเดิม
เขาว่าได้ไกลกว่าเดิมนะคะก็
ปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอน
ปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอน
คือเรื่องระบบความปลอดภัยนี่ก็ยังขึ้นชื่อเหมือนถอดแบบจากรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆมา
ใช่ค่ะ
อยู่ในคันนี้ทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนแต่ผมดูรูปลักษณ์แล้วออกแนววัยรุ่นครับดูออกแนวแฮชแบ็ก5ประตูครับพี่ตุ้มคันนี้
ถูกต้อง เป็นพรีเมียมแฮชแบ็กเป็นรถหน้าประตูนะคะซึ่งเรามั่นใจว่าเราเป็นเจ้าตลาดแน่
ครับ เป็นเจ้าตลาดแน่เพราะอะไร
<laughs> ก็
ราคาน่าสนใจไหม
ราคาน่าสนใจมากก็ราคาเนี่ยเรามี2รุ่นนะคะเป็นรุ่น
ครับ
B กับรุ่น S B เนี่ยอยู่ที่ 1.68 1,680,000
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ 1,680,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตัวเริ่มต้นนะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 1,790,000
โอ้โหราคาไม่ถึง2ล้าน
น่าเป็นเจ้าตลาดไหมคะ
กับ Volvo อย่างนี้คนอื่นไม่ต้องขายกันแล้วครับพี่ตุ้ม ก็คือทำราคาได้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ประกอบกับระบบความปลอดภัยสมรรถนะรูปลักษณ์แบบนี้เรามั่นใจว่าปีนี้คันนี้ขายดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะมั่นใจมาก
ไฮไลท์อื่นๆในงานนะครับพี่ตุ้มครับของ Volvo
ในงานเราก็นำมาทุกรุ่นนะคะมีตั้งแต่ตระกูล S ก็มาครบคือ S80 S60
ครับ
นะคะตระกูล V นอกจาก V40 แล้วก็มี V60 นะคะ V60 นี่ได้ Car of the Year ด้วยนะคะในเรื่องของ Safety
ครับ
แล้วก็มี XC60 XC90 นะคะก็มาทั้งทัพเลย
อีกนิดนึงแคมเปญนี่น่าสนใจไหมครับมีหลายหลายรุ่นแล้วแต่แคมเปญนี่ยั่วใจไหมครับ
เราเนี่ยต้องบอกว่าเราออกแบบ Design Around You ไม่ใช่แค่รถแคมเปญก็
ครับ
Design Around You นะคะวันนี้ซื้อ
ครับ
Volvo อยากได้อะไรดอกเบี้ยต่ำมีให้
ครับ
อยากได้อะไรเอาแถม warranty ไหมคะมีให้นะคะอยากได้อะไรหรือจะเป็นบัตรเติมน้ำมันตลอดทั้งปีไม่ต้องดูแลเรื่องน้ำมันเองมีให้แคมเปญหลากหลายมากก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไร
ครับ หลากหลายด้วยความต้องการ เข้ามาคุยกันนะครับที่บูธของ Volvo ในงานบางกอก International Motor Show นะครับปีนี้ครับ ครับ
อืม น่าสนตรงราคาเนี่ย
สนอีกแล้ว
โอ้ยฉันก็สนไปเรื่อยแหละคุณฉันเป็นคนชอบรถอืม
เวลาน้อยสักนิดนึงครับคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีเรื่องราวของมอเตอร์โชว์มาให้ติดตามอยู่
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเขายังจัด
รถคอนเซปต์ที่น่าสนใจก็มี
เขาจัดไปถึงวันที่7 เมษายนนะ
ใช่ครับมี
อ่า
concept car ที่น่าสนใจอยู่หลายคันนะครับยังมีคันหนึ่งก็เป็นของ
ค่ะ
Mitsubishi นะครับเป็นตัวมิราจซีดานที่จะเปิดตัวปลายปีนี้
ค่ะ
นะครับมีตัวปิกอัพที่เป็นคอนเซปต์เวลามันไม่ทันละเอาไว้เดี๋ยวนี่เนี่ยมีภาพแบบอันนี้เป็นปิกอัพ
อืม อ่าใช่ไม่เป็นไร ค่ะ
นะเป็นปิกอัพมีเก๋งไหมฮะเป็นตัวคอนเซปต์ของเก๋งตัดมาให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่ง
เป็น preview แล้วกันเดี๋ยว ในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวนำมาฝากกัน
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องพักสักครู่ครับ
นะคะ ปิดท้าย ด้วยคลิปพริตตี้น่ารักเลเวล3
เลเวล3
เลเวล3ละไป
Back with another one of those block rocking beats. Back with another one of those block rocking beats. Back, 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 back.